ไอ้สัส
สองหนึ่งฮัลโหลสวัสดีฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็เกมไมคอมแล้วก็ผมวันนี้ก็มาเล่น map ที่ชื่ออะไรนะลืม
I love my work ฉันชอบงานของฉัน มากเลย
I love my job ไม่ใช่เหรอ
I love my work
work
อ้าวทำไมชื่อตอนที่เขาจอยเข้าตามเองมามันชื่อ my job วะ
ชื่อ work
เออนั่นแหละฮะเอาเป็นว่ามันคือ map คนไทยใช่ไหม
เชี่ยมั่ว
อ้าวสวัสดีมิสเตอร์มืด
ดู ดูหน้าแต่ละคน
ไม่ได้ หน้ามันปวด
<laughs> หน้าไม่คนดีเลย
เฮ้ย เฮ้ย มึงรู้ไหมกูเห็นหน้าพวกมึงเป็นยังไง
หน้าเป็นยังไง
พวกมึงแม่งหน้าปวดขี้หมดเลย
This is all epic
ไอตูนไอตูนถ้ามึงอยากรู้ว่าหน้ามึงเป็นยังไงมึงไปดูไอ้บอสอะ
โอเค โอเควันนี้ผมก็มาเล่นกับเพื่อนนะฮะซึ่งมาอยู่ใน
กู
map ผีใช่ไหม
กูว่า ใช่
แบบผี
มืดมืดอย่างนี้ map แบบตลกมั้งตูนเอ้ย
นั่นแหละฮะ
เฮ้ยโก้โก้มานี่ก่อนโก้หันหลังมา
เออใช่ map ตลก
อะไร
หันหลังมา ตามสูตร
มึงดูคลิปมาแล้วเหรอ
ไม่ตามสูตรด้วยเราต้องสำรวจให้หมดก่อนแล้วมึงอย่าไปที่มืดตรงนู้นก่อน
ใช่ ใช่
นี่ไง connecting
เพราะข้างในมันอันตราย
ถ้ามึงอยู่ไหน เอาโก้ เดี๋ยว
ให้กูเบื่อที่จะเดินตามคนวะเข้าใจไหม
มึงเนี่ยมึงก็เดินนำไปดิโก
มึงว่าปกติห้องเป็นอย่างนี้วะ
แบบนี้ first impression นะฮะเพราะฉะนั้นกูไม่รู้กูไม่เห็น
อะไรนะ ห้องอะไรนะ
มึงว่าห้องออฟฟิศทุกห้องเป็นอย่างนี้ป่าวะ
เออเขาขี้เกียจทำแหละ
อ่ะ <laughs>
ดูทรงแล้ว
ขนาดสมุนยังเหมือนกันเลย
ว่าไม่
กูว่าเขาขี้เกียจทำวะ
<laughs> ขนาดสมุนยังเหมือนกันเลย
เอ้า
อ้าว
เอายอดเลยเกิด
this is all อาจจะมีบางอย่างก็เป็น
อันนี้ก็กด
มันยิงกับ
ได้
E กด E เพื่อเปิดคอมพิวเตอร์
เออ
เฮ้ย stamina มึงเห็นไหมมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นเดี๋ยวไอ้เหี้ย
โอเค
เออว่ะมี
ซ้ายมือซ้าย
เอ้ย
ติ๊งติ๊งบ้าน
ไม่ได้
ได้ยินเสียง
มึง
มึงทำให้กูตกใจไอคอมกระจอกไอคอม2,000
ติ๊งติ๊ง
ล้านปี
พวกกินกาแฟไหมเฮ้ย
เฮ้ยมึงกล้าด่า Windows XP ในตำนานอาหารการลาปกรณ์
ไม่หมายถึงคอมในตำนาน
อ่า
<laughs> เนี่ย
เซิร์ฟเวอร์ไหน
ซั
เดี๋ยวรอมาโหลดเสร็จก่อน
เสียงโหลดคอมสุด epic นะฮะฟังได้เลย
ที่เสียงคอมกูนึกว่าเสียงปริ้นนี่
ASMR
เอ้ยข้างนอกนะมันไฟกระพริบอะ
อ้าวเงียบไปซะแล้ว โอ้ shit เชื่อไหมมันต้องมีผีเข้ามาเว้ย
ขอจังๆสักที
ดู
เอ้า
นี่ไง
เซิร์ฟเวอร์พัง
เฮ้ยโอ้โห
นี่
อะไร
โอ้โ
ไง
อะไรวะ
ห
นี่ไง
อะไรวะกูไม่เห็นอะ
โอ้โห
อะไรวะ
หัวอย่างโตเลยยีดเค
กูไม่เห็นนะเมื่อกี้
ก็มึงไม่เห็นไงแต่กูเห็นชัดเจน
คืออะไรอะ กูพลาด
Stop work อ๋อตอนนี้คือ turn on server สี่เครื่องเปิดเซิร์ฟเวอร์สี่เครื่อง
เซิร์ฟเวอร์อยู่ข้างนอกไหม
มึงเถอะนี่ไงอ้าว shit
เซิร์ฟเวอร์อยู่ข้างนอก
โอเคมึงเดินนำได้เลยเดี๋ยวกูตาม ถ้าได้ยินเสียงกรีดก็ไม่
ตู้เซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์เนี่ยอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์เว้ยเนี่ย
ต้องอ้าว
ตู้เซิร์ฟเวอร์
โอเค ถ้าได้ยินเสียงกรีดก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ
อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์
อ่า
ใช่ฮะกูบอกคนดู
มันกด มันกำลัง connect อยู่ตอนเนี้ย
โอเค เดี๋ยวกูเฝ้า
คุณต้องกรีนไหมเผื่อได้คอนเทนต์ไง
ไม่ตัวมึงแยกกันไปเลยเดี๋ยวกูเฝ้าตรงนี้เอง
ไอ้บอกไอ้โก้มึงอยู่ไหน
เอ้า ตูไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
เนี่ยกูเจอเครื่องนึงเนี่ย
ไม่เอาไม่กล้าไปคนเดียว
คือมันรอกี่นาทีอะตอนเนี้ยมันรอกี่นาทีในการทำให้มันติดครั้งหนึ่ง
ไม่รู้
ไม่รู้เราก็แค่กดเปิดแล้วก็เดินหนีปะ
ใช่ง่ายขนาดนั้นเลยอะมันจะไม่มีตัวอะไรมาทำลายเครื่องใช่ไหม
ไม่น่ามี
เออน่ามี ว่ะ
Are you sure about that?
เสร็จแล้วเหรอบอส
ตัน
ยังเออเออน่าจะเสร็จแล้วเออใช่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 
เอ้า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันขึ้นเครื่องนึงอ่ะไอ
ใช่ไงมันเสร็จแล้วเสร็จแล้วแต่กูเฝ้า
ก็กดแล้วปล่อยได้เลยเหรอ
ปล่อยได้เลยป่ะป่ะป่ะ
เออเรากดแล้วไปเครื่องอื่นดีกว่า
รีบร้อนแต่เฮ้ย <chuckles>
เฮ้ยทำไมมันทางมืดวะ
ไฟฉาย
เฮ้ย
เจออะไร
กูรู้มึงไม่เจอ
เจอนม
กูรู้มึงไม่เจอหรอกถ้ามึงทำเสียงเงี้ยถ้าเสียงมันจะเป็นอีกแบบนึงมึงเจอผีอะ
<laughs>
อืมอืม
ไม่เป็นไรวะ roleplay ดิ roleplay ดิ
roleplay ยังไงฮะ
roleplay เสียงกูเจอผี
เนี่ยเสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ยังไงฮะ
ไมค์มันจะระเบิด
อ๋อเสียงเป็นแบบตื่นดืดตื่นดืดโอเค
อ้าวเดี๋ยวก่อนมากลับมาทางเดิมนะเพื่อน
ต่างเดิมนี่ไหนต่างใหม่
เออครบละเหลือเครื่องหนึ่ง
กูเปิดเปิดกูเปิดเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วอ่ะ
โอเคงั้นเราก็รอเพราะว่าน่าจะครบละ
กลับเหี้ย
เปิด
มันเหลืออีกเครื่องเมื่อกี้เนี่ยบอสเนี่ยเครื่องเนี้ย
กูเปิดแล้วกูก็เดินหนีมาแล้ว ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
แล้วเราก็รอกลับมาจุดเดิม
โอ้นั่นสิครับ
นั่นนะฮะมิสเตอร์อี
ว้าวดูคนหน้าปวดขี้สองคนนี้ คือเรารักงานแล้วทำไมเราต้องมีหน้าแบบนี้ด้วยวะ
สงสัยแบบเครียดไง
ทำงาน รักงานมากๆรักงานมาก
เครียดไง เครียดฮะไม่ได้กลับบ้านสักที
อ๋อคือรักรักเกิน
ๆเอาไอ้นี่กลับบ้านเลยเหรอ
เฮ้ยเชื่อไหมมันจะมี jump scare
ไม่เชื่อไฟดับ
เฮ้ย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 
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยกระจก
โอ้โห
เฮ้ยมานี่มานี่
แตกว่ะ What happened?
ตามนี่เร็ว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 
โอเค incoming
Get out of here.
เปิดเปิดสิ เปิด
Find the electric box
อ๋ออ๋ออ๋อกูจำได้กูจำได้กู
โอ้ my god
จำได้หน้าตามันคล้ายตู้โทรศัพท์
นั่นไงตรงนั้นไงไอ้ตรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแจ๊บแจ๊บข้างหู
ตึกไอ้ตรงกล่องแรกไงบอสไอ้ตรงเครื่องแรกอะ
แจ๊บแจ๊บ
ใจเกเรเหี้ยใจหัวใจเต้นนี่ใจเกเรแน่
มันแจ๊บแจ๊บข้างหูอ่ะมันกินของเส้นไหวอ่ะ เฮ้ย
ๆเอ๊ะ
เฮ้ย
อย่าแยกกันไปนะเว้ย
ได้ยินเสียงแจ๊บแจ๊บอ่ะ
เออเออนั่นดิ
ขวาร้ายซ้ายดี
เฮ้ยตึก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 
เนี่ย
เออใช่
เออ go to elevator
ไปทางเดิมไม่รู้ปลอดภัยไหมเพราะข้างในมัน
ใช่ อันนี้
อันตราย
เฮ้ย
แจ๊บแจ๊บอยู่ข้างหน้ากูอะ
แจ๊บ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 
กูถึงแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ลิฟต์
S
กูหนีหันหน้าใส่ก่อน
โอ้ขึ้นมาช้าเกินบางที ขึ้นมาช้าเกินบางทีอะ
หันตูดเข้าเดียว
บอสเว็บไหนนะที่บอสทำให้แม่นะลูก
เป็นไหนอะก็เว็บใช่ไหมก็เว็บแอปที่แม่โหลดมา
เปิดสิวะเปิดสิวะ
เปิดสิเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เข้าไปเลยแท้สัวเข้า ตากล้องนี่เข้าตัวแรกเลยฮะ
เอ้ย ว่าก็โดนจำแน่
โอเคแล้วครับ
ก็โดนจำแน่
โอเคแล้วครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่ใช่ มันต้องมีบางอย่างแน่นอน เอ้า
บอสอันไหนที่บอสทำให้แม่วันนั้นน่ะ
This floor has a security room. Maybe I will find guard and
ตอนไหน
โซฟาสีแดง
he should be able to get อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน
เอ้าเรามีพนักงานคนหนึ่งกำลังอู้งานเหรอ
เดียว วัน ไม่ใช่เว็บนั้นไม่ใช่แอปมาลูก
นี่ไงกุญแจ
กุญแจ
ตัวนี้เหรอ
แม่กุญแจ เก็บไปด้วยละกัน
ก็ทำให้ก่อนไม่ได้
เปิดไปเถอะใช่
เออใช่ด้วย โอ้ย
วาร์ปชินก้าว่ะ เอามิสเตอร์
อ๋อนี่แอปเนี่ย
ใช่
เฮ้ย มันแอบได้ปะถ้าแอบได้นี่
โอ้ Jesus Christ
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้บอสกูบอกแล้วว่าอย่า เตะไม้
He's breaking the door เอาชิบหายละอ่ะ
โอ้ยกูเตะไม้นี่เล็บกูหักแน่ๆฮะต้องหาที่หลบ
นี่ไง หลบแล้ว
อืม
มึงหาที่ตู้หลบเอา
เหมือนคนสุดท้ายตื่น
ไม่กูหลบแล้ว กูหลบแล้ว ต้องเก็บไฟไหมเนี่ย หรือไม่ต้องเก็บ
ไม่มันปิดเองปิดเอง
ไม่อ่ะ
โว้
โอ้โอ้ย
อุ้ยประตูพังเลย
กูดูหน้าดิ
ไม่พังแค่ประตูเปิด กูไม่เห็นหน้ามัน
ไม่กูอยู่ตู้ข้างๆเว้ยไม่ได้อยู่กับพวกมึง
อ๋อเมื่อกี้มันเปิดมันทำได้
ไม่กูไม่ได้
นี่เหรอ
I think มันน่าจะไปแล้ว
เออ แน่ใจ
ไม่รู้ซ้ำมันบอก
แน่ใจก็ออกก็
ไม่
ออก
I should never get
ก็ออกตรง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 บันได เนี่ยบันได ไม่ใช่ที่ฉันถือ
เออ
บ้าหรือเปล่าวะ
อันนี้มันลิฟต์นะ
ใจ
เอ๋
ก็มาดิวะ
จะตู้แช่
ถ้ามึงยังไม่รู้จักมือปราบสัมภเวสีมึงก็โผล่มาดิวะ
ห้องน้ำเหรอ
มันมีที่แอบ ถ้ามันแอบได้อีกกูว่าใช่
เพราะมันใหญ่เกินบางทีอะที่ออฟฟิศ
เฮ้ยกูเจอโห
เออ
เจออะไร
อันนี้ล็อกอีก เจอห้องที่มันล็อกมันต้องใช้กุญแจ
กูเจออ่ะเนี่ยเจะห้องเกินเจอกุญแจละ
อ่ะ กูเก็บไปด้วย
มาเก็บมาเก็บมาเก็บมา
เอาเก็บได้แค่คนเดียวหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยกูเจอผี
เอาชิบ
ใช่
เฮ้ย
หายแล้ว ตายไหม ตายยัง
โอ้โหตายว่ะ
เกิดอู้ชิตได้ยินเสียงอูฟ
วิ่งเร็วขนาดไหน
เอ้า เอามาล็อบบี้เลยเหรอเอ้า
โอ้ที่จะตายเลยเหรอ
วันช็อตเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย
มันช็อตเลย
วิ่งเร็วขนาดไหนวะ
ปิดไฟ
มันวิ่งช้าเว้ยแต่กูวิ่งติดโต๊ะเว้ย
สะดุดเก้าอี้ล้ม
จบแล้ว
โอ้โหเกมฮัลโหล ฮัลโหลทับปอง
อะไรวะตรงทางไหนอะทางนี้เหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ใช่ทางนี้แน่นอน
บอสมึงไลน์ดิบอส
อ่ะ
ไลน์ดิไลน์ดิ
เปิดเปิดเปิด
เฮ้ยมันแอบไม่ได้แล้วมันแอบไม่มีมันแอบไม่ได้แล้วมันแอบไม่ได้แล้ว
เปิดอยู่นะเปิดเปิดงานอะไร
เปิดไลน์ดิ
อ่ะเปิดละ ไหน ไปทางไหนอ่ะ โอ้จี
เฮ้ย แอบแอบแอบ
มันจะมีทางทางนึงอ่ะ
เออเออตุน ตุน
เฮ้ยมึง
แอบ
ไอ้เหี้ยมันมา ไปยังวะ
ไปออกไปออกไป
ผีไม่น่ากลัว
ผีไม่น่ากลัวเว้ยแต่มันทีเดียวตายประเด็นอะ
เยอะ ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตรง
ไอ้บอส
เออบอสไปฝั่งนั้นแหละตรงไปตรงไปตรงไป
ไหน
ไอ้บอสตึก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 ลงอ่ะ
หันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย
ไป
ซ้ายนี้ซ้ายนี้
หันซ้ายซ้ายตรงไปตรงไป นั่นแหละนั่นแหละ
พุ่งไปเลย
แกเออ
เข้าไป
เร็ว เร็วสิวะเฮ้ย
สิวะ
เร็วสิวะ
เออ
โอ้
โอ้
Reach I
ทางลง
โหลง ล่างเลย
further to
บอสไม่ใช่เพื่อนกูสิวะ
แอะ สิวะ แล้วตรงลงข้างล่างอ่ะ
เอ็ม
ลงสุดลงสุดแต่เก็บ stamina ไว้ด้วยนะเว้ย กันเดี้ยง
คันจิโร่
เฮ้ยอันนี้
<coughs> ที่โม
ไปได้
ดูดูบี
โอ้ก็เจอแน่เลย
<coughs>
ใช่กูว่าใช่แต่เสียงรถ
กว้าง
เฮ้ย
กว้างขนาดนี้เจอแน่ๆ
โอเคออกมาข้างนอกแล้ว
บอสเวสเวอร์จีเนียไหมบอส
เวสจีเนีย
Find the way out หาทางออก
เวสเวอร์จิเนียบอส
เวสเวอร์จิเนีย
stamina มึง
ฆ่ากูหน่อย
ใช่แล้วเวสจีนีฮีโร่อันดับสี่
เวสจีเนีย เฮ้ยเนี่ย อ่ะเนี่ยบัดเดน ไม่ใช่พลังงาน
โอเคออกมาข้างนอกแล้ว
No power
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ใช่ไหมตูนเอายังเหรอ
ยัง Find the way out dude
ก็อันเฟนฮีโร่ก็เพียงเท่านี้
ต้นเข้าตรงนู้นเข้าตรงนู้นเข้าตรงนู้นเลยเชื่อกูเข้าตรงนู้น
No อะ ทำไมกูต้องเปิดล่ะ
ก็กูเปิดมาบ่อยแล้วมึงก็ไปดิ
ไม่ต้องก้าวไปโฮโลกีละ
อ่ะ
บูลลี่กูจนกูตายไปหนึ่งศพแล้วนะ
ไม่ใช่ตรงนี้อันนี้มันเหมือนเป็นตู้เฉย
ตรงนี้มันบอสไม่ใช่เพื่อนกู
นี่ไง
เอลกดดิ
Turn power ปะไปจุดเดิม
เก็บบรี
ไอ้อะไร
อย่าหาทำนะบอส
โอ้
เออ
น่าสนใจกว่าเยอะเลย
<laughs> กูว่ามึงแบกเถอะเพื่อน
อืมอันนี้น่าสนใจกว่าเยอะเลย
บอสข้างหลังมึงอะ
อ๋อทางตัน dead end dead end
ทันจิโร่
ไอแบบ
ไม่
ที่โม
แล้วทำไมกูต้อง
กูดู
กูยกออกเขาได้อะคือสมมติกูต้องเอาของทำลายทิ้งคือกูยกออกไม่ได้
นั่นสิ
นั่นดิ
นั่นสิ
นั่นดิ
เฮ้ยกูยังวิ่งไม่ได้เพื่อน
ตุ๊บป่องนั่นดิ
อืมแล้วใครสนนะถ้าอยู่ข้างหน้ากูก็ตายคนแรก
No
โผล่มาจากดิน
ไป
โอเคบอสวิศวกรรมโยธากูเสร็จไปหนึ่งที่แหละ
โอเคฮะ
อ๋อ อ่ะอี
โอเค เสียงดังด้านขวา
เนี่ย
ไอ้ด้านซ้ายพูดผิด
อย่าบอกนะไม่ขับรถมาชนกูอะอันนี้อะไรเนี่ย
ไป
อะไรอ่ะ
What that thing?
เฮ้ย
Whoa!
ที่รู้
อุ้ย SCP
Oh
SCP
my goodness. Oh.
มึงเคยเห็นไหมไอ้เนี่ยไอ้รถไฟ SCP อ่ะ
ไม่ใช่ยี่มันเซเวอร์เอดิสัน
เขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มั่ว
รถไฟ SCP ไงที่มันจะตายแบบนี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่น่าตายอย่างนี้
ใช่มันเป็นแบบนี้แหละตัวแดงๆทั้งไอ้เนี่ย
Stranger Room นี่ไงไขควง
โอ้นี่มันทางที่โกแม่งเชื่อมหมู่บ้านวีซีแม่งมอนเกิดได้
Screwdriver
ว่า
สาวไอคิว
มึงนำเถอะ มีไขควงมึงต้องนำไว้ตุน
เอ้า เอ็งหยิบไม่ได้เหรอ
ก็หยิบไม่ได้มันหยิบได้แค่คนเดียวมึงต้องนำแล้ว
อันที่โล ที่โ
เชื่อไหมว่าตรงเนี้ยมันต้องมี something
มึงก็เข้าไปดิ
โอเคตูนแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้
เปิดดิ
มึงก็เข้าไปสิมีไขควงก็แบบ
วัด
ลุยกูไม่เก็บแล้ว
พอมันมาพวกแทงตามไง
วัด
อะไรอะไรอะไร
ไว้ยะฮี
สบายเลย ลำบากจริงๆเนาะ
ไว้ยะฮอ
ไอ้ตุน
ไป
ไม่ได้ ไม่มีประโยชน์ไร้ค่ากระจอก
อ่ะ
เอ้า
อืมหรือว่าต้องไปไขตู้
ไขตู้ไหนอะฮะ
เอ้ยเดี๋ยว
บอสอย่าวิ่งมาอยู่หน้ามึงอะบอสมึงดูดิ
จะได้ตายเร็วเลยแบบโดนทีเฮ้ย
โอเคงั้นกูไปตายด้วย
ที่ที่
โอเคจะได้ตายเร็วมารับกูด้วย
เอื้อ บัดที่จิกเอื้อใช่ไหม
จำได้ ชิกชิกชิกเอื่อยเนี่ยอันนี้ใช่มันไอ้ทางเรามาใช่ไหม
เออ
อืม
เยสเตอร์
หน้านาข้างหน้านั่นอะไร
SCP
โอ้ ห้องน้ำ
โอ้ย
ห้องน้ำ
น้ำห้อง
โอ้
เอามึงเก็บไป
อุ้ย เฮ้ยเอาไฟแช็กไปเผาไว้บอส
ไฟแช็ก เออใช่
ใช่เหรอ
เออเอาไป เผากล่องอะ
destroy it ไง มันเป็นไม้นะเว้ย
กู กูว่าตัวใหญ่ขนาดนั้นเออ
ไม่หมายถึงเผาไม้
ไม่ใช่เผาผีเผาไม้อะ
เนี่ยตุน
เปิดดิครับ อ๋อ กูยังไม่ได้ screwdriver get
มึงอะใช้
go to inside โต
go inside
โอ้ เจอรถ
เต็ง
You're going to my
มีไซมี
เฮ้ย ถังน้ำมัน
อ่า
ไม่แต่มันจะออกไง
กูว่าไม่ได้เอามาเติมรถหรอกไอ้เหี้ยกูว่าเอาไปเผาไอ้เหี้ยนั่นแน่เลย
แล้วนึง ขอเช็ครถให้ชัวร์ๆก่อน
เออว่ะเอามาเผากล่องแน่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
รถขยับเหรอ
เอาไม่ตกใจทำไมรถขยับ
เอ้ย
ไม่
รถขยับ
อ๋อ มันชน เราเดินชนกันไง
เฮ้ยไอตูนไม่มีพลังมหาศาลเลยว่ะ ไม่ชนรถบิดเลยอะ
เชื่อไหม มันน่าจะตรงนั้นป่ะ
เอ้ยกูเก็บได้เผื่อดีกว่า
เฮ้ย ถังน้ำมัน
เคยสงสัยไหมครับว่า
อ่ะ ไปตรงไอ้รังไม้ก่อน
ไปไปไป
เออคุณเคยสงสัยไหมครับว่า
เคยสงสัยไหมครับว่าบอสมีเพื่อนใหม่
อะไร พูดเสียงดัง ชู้อะไรชู้ทำไม
อุ้ย
อะไรวะ
ทำไมเสียงเงียบวะ
เสียงอะไรเงียบ
เสียงเพลง
ไม่ที่เงียบๆบิวบิวอารมณ์ไง
เออมีเสียงแล้วมีเสียง
อะไรเป็นไรบอสเป็นไร
<laughs> หลอยตุน
มึงจะสั่นทำไม
หลอยตูนหลอยตูน
รอคนดูมากกว่านะ
รอคนดูดิ
ไม่มึงลองใช้ โอเค
อ่ะ
มึงเผาเพื่อ
เผา
เอาอะไรมา
เออ
ทำไมกูไม่ถีบ
มึงเตะมึงก็พังแล้วจริงๆอ่ะ มึงบ้าหรือเปล่ามึงเอา
บอส
กูว่าเอาไฟแช็กไปเผาผีไม่งยังดูมีประโยชน์เลย
จริง
เฮ้ยดู เสียงเอฟเฟกต์มึง
อะไรของมึงเนี่ยมึงจะเผาเพื่ออะไรวะ
บอสอีจิไม่ใช่ชูเฮอยู่
มันทะลุไปได้หรือไม่
ไปดิไปดิ
ไปได้เลยไปได้เลย
แต่บอส
โอ้ย
อ๋อทางออก
มีท่อ
โอ้ดีมาเดย์
ฮะ
อ๋อ
อ้าวเชี่ยคุกอ๋อท่อระบายน้ำ
คือ มึงออกจากโรงงานได้แล้วทำไมไม่ออกไปเลย
ไม่ไม่ใช่โรงพยาบาลไปออฟฟิศ ออฟฟิศ
มันคือ
นั่นแหละออกจากออฟฟิศได้แล้วทำไมต้องออกแล้วทำไมต้องมาใต้ดินมา
ทางใต้ดิน
อันบอสอยู่ฝั่งนู้น
มัน
ท่อน้ำ
ท่อระบายน้ำอะเฮ้ย
นั่นแหละทำไมไม่ออกไปเลยอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเราจะมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ไอเกมน่ะนะ
I think I should walk ฉันไม่ควรจะเดินตรงหน้าไป
ไอเกมแรดอะนะบอส
ไม่มีอะไรอ่ะ
ฉันไม่ควรตรงหน้าไปแล้ว I had to find a way tunnel ก็คือออกจาก
อย่าบอกนะเขาอย่าบอกนะเขาวงกตอะถ้าเขาวงกตนี่กูด่านะ
กูว่าน่าจะใช่
โอ้โหทางยาว อันนี้
ขวาร้ายซ้ายดี
อันนี้ต้อง
วิว
น้ำตื้นไอ้น้ำมันน้ำลึก
น้ำท่วม
เรื่อง
ก็คือ
กูว่า เขาวงกต
water wall ชิบหายละ
เขาวงกตแน่ๆ
ไปไหนสัก
วงกด
เขาวงกตแน่ๆ
วงกดใช่ไหมวงกด
ใช่วงกตเรื่องเล่าสุดสยอง
เสียง
เออ
เฮ้ย มึงต้องกดไป
แล้วมึงจะ
มึงต้องกดไปเรื่อยๆเว้ย
จริง งั้นมึงอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ย ไม่เอา กูไม่อยากหลง กูไม่อยากเป็น solo number two <laughs> อย่าทิ้งกู กูยังหมุนไม่เสร็จด้วย ช่วยกันหมุนไป ช่วยกันหมุน
ถ้ามันจะหมุนไงอ่ะ
อี
หมุนจนให้น้ำมันลดเหรอ
บอสไม่ใช่เพื่อนกูนะไม่ใช่
แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆแปลก
ผมนี่ เปิด
เฮ้ยมันจะหมุนกี่รอบวะเนี่ย
เฮ้ย เสร็จแล้ว
ๆเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้โห เสียงน้ำไอ้สัตว์กูช็อก ไปที่เดิม ไปที่เดิม ไอ้จุดเนี้ยจุดเนี้ย
เสียอะไร
หมุนหมุนให้มันขึ้นหมุนให้มันขึ้นหมุนให้มันขึ้น
อ่า ฮ่า ฮ่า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 
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นี่นี่
หมุนให้มันขึ้น
ได้ยินเสียงไหม
ให้เลขมันขึ้น
เสียงมันแอะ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 อยู่แถวเนี้ย
เสียงมึง
เอเอเอไม่
Jesus Christ ตุนอย่าไปทางนู้น
มันไม่ปลอดภัย
ตัวขาวๆ
ทำไมมันอยู่แถวนู้นเหรอ
ตัวขาวๆไม่มีตัวขาด
ขาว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 กลมๆคุ้งเหรอ
จริงโอ้โหทางนี้
โอ้โหเสียงไอ้สัตว์
ตุนตุนตุนถอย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  ข้างหน้าข้างหน้า
บอสไม่ใช่เพื่อนกูไอ้สัตว์
โอ้โอ้เชิดโอ้เชิดมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ถอยมาถอยมาถอยมา
เปิดไฟได้ยัง
อันเทลหมูชิ้น
โหตามมา
เปิดไฟฉายดิ เอ้าเสียงอะไรดังอู้เลยอ่ะ
ไม่เห็นป่ะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น กูอะไม่เห็น เฮ้ยตึกตึก
บอดี้เกตเลเวอร์สีแดง
สีแดง
ตึก
เขียนได้ว่าสีแดง ช่วยกูด้วย
เฮ้ย
โอ้โหทางตัน
ทำไมเสียงดังอู้มันอยู่ข้างหูเลยอ่ะ
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
อ๋อไม่ใช่กูอยู่ล็อบบี้นี่หว่า
อ้า
แม่ง re character ระยำเลย
เฮ้ย โอ้โอ้
อุ้ย
เอ้า
เดี๋ยว
หลอก
เหี้ย
เปิดธุรกิจพลาอะไรอีก
นิ่งเงียนเหรอ
นี่นี่
โอ้
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้ โอ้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  fuck fuck
SCP ของแท้
fuck
SCP ของแท้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันมีกี่ตัววะ
ประเด็นอะ เฮ้ย มันไปนู่นไปนู่น
อยู่ไหนวะ
บอสมึงเจอผีอย่าปิดไฟฉายดิ
ตามันบอดเว้ย เออมึงหันไปคนละด้านดิมึงหัน
ช่วยกันซื้อ เออ
ต้นต้นต้น
ฆ่ากูเหอะ
มีสองตัวนะไอ้สัตว์สาบาน
สองเหรอ
ตัวเดียว
เอ้า ตีเหรอ
เอ้ยมึงเช็คด้วยนะเว้ย
มึงอะเช็คให้กู กูดูหน้ามึงอยู่โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวกูดูหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออ๋อกูทูนอ่ะ
เอา
อะไร
มันหายไปละ
เฮ้ยเฮ้ยบอส
หลังเหรอ
มึงดูหลังให้กูดิ
อ่ะกูดูอยู่
โอเคเดี๋ยวตรงนู้นอันนึง
หัวใจกูจะวาย
เฮ้ยบอส
เฮ้ยเฮ้ยมัน
อะไร
ถอยไหม ถอยดิ
มันไม่เดินตามเราเหรอ เฮ้ยโอ้โหมันฉลาด
เฮ้ย
โอเคโชคดีบอส
ฉลาด ไม่ไม่มันเดินช้าเดินช้าโคตรเลย
SCP
เฮ้ยจนตาย
อย่าแจ้งกู
มันเดินเดินตามหลังไอ้เหี้ยแบบมันน่ารักมากเลยไอ้ตอนเนี้ย
พอไอตูนตายก็
stamina กูก็หมด
พอไอตูนตายก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
กูลาตาย
ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค เมาส์กูจะหลุด โอ้เสียง
โหทำไมเสียงมันเรื่อยๆจังวะ
ใช่แล้วทึกจัดอ่ะโอเคโอ
ตามตรง้ไหนอะ ฟัง ตูน
โอ้โห ตึกตึก
ตึกตึกโต๊ะตึกตึกตะตะตะตึกโต๊ะตึกตึก
มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย
มาเลย เนี่ย
ไปแล้วใช่ไหม
นี่
คงไม่มีอะไรนะ
เฮ้ยบอกข้างหน้ามึงอะ
อ๋อ
ข้างขวาเหมือนจะมีนะ
มีผีเหรอ
I think so
จริงก็เลย
ไม่รู้ทางออกมั้ง21 นาทีแล้วเนี่ยที่เราโอเคทางขึ้น
เป็นไง
โอเค warp ชิ้น
เอ้า
I think it's not following มันก็ไม่ตามถูกแล้ว Radio
เออ
emergency emergency this government action ask everyone to be clear or for
ดี
สัญญาณขาด
กูเชื่อไหมเชื่อไหม
What happened
เกิดขึ้น
ตรงประตูเนี่ย
โอ้จีเลย
โอ้กลับมาเมืองแล้ว
อุกกาบาตเหรอ
ไม่อะเอเลี่ยนบุกโลกมากกว่า
โอ้โห
โอ้ my god
มึงเคย เล่น Dead Space ไหม
กูว่า Foreign End
อะไรอ่ะ
มีหลาย ending เหรอ
ผู้ชายจบ อ่าจบเกม
โอเคนะฮะ
ยอด
ก็ลาเท่านี้ก่อนแล้วกันเผื่อจะมาเล่นอีกก็ชาติหน้าตอนบ่ายๆแล้วกันนะ สวัสดีครับ